สวัสดีครับ สวัสดี FC ช่องเสี่ยนุ้ยดัมซิ่งไทยแลนด์ครับ เดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวมาดูทีมงานเราย้ายรถหน่อย ย้ายแมคโครไปลงอีกที่หนึ่งครับ งานนี้ได้เจ้าคุณปู่ครับเป็นเทรลเลอร์ครับ ฟูโซ่ยังไม่ได้ต่อเป็นเทรลเลอร์เลย ยังทำไม่เสร็จ อ่ะ ขึ้นเจ้าคุณปู่ครับผม สวยงาม พ้นตูดไหมลูกพี่ ดูด้วย เดี๋ยวขูดตูด อ้าว สวยสวย ทีมงานเรามีดัมอยู่ 3 คันครับ คันหนึ่งจอด วิ่ง 2 คันไปก่อนนะครับ เรียบร้อย โอ้ โชเฟอร์แมคโครนี่ ไปขับคันใหม่เลยเว้ย ฮะ ไอ้ปกติขับคันไหนนะ รุ่น 10 โกเบ้เหรอ ครับอยู่ที่ไหนนะ
โชคเจริญ
ฮะ
โชคเจริญ
โชคเจริญสุด
วาปีปทุม
อ๋อ แล้วเป็นไง control ตัวนี้
นิ่ม
<laughs>
ที่โคมาสุ
นี่นะ
โคมาสุรุ่น9รุ่น10โอ้แข็ง
อ๋อเคยขับมาหมดแล้วใช่ไหม คนขับคนใหม่
คือเดี๋ยวขับคันน้อย
นี่นะ
คันใหญ่ๆไปเจอคันน้อย น้อยๆยังไงไม่รู้
<laughs> เคยจับแต่200ใช่ไหม
ครับ210
มาดูทีมงานเราหน่อยครับ ออกงานกันแล้วครับผมกับรถขุดคันใหม่ XCMG 135B ฝากท่านผู้ชม ได้ติดตามทีมงาน นี้ด้วยนะครับ ก็ ท่านใดที่ ชอบรถแมคโครรถดำนะครับ เอาฝากทีมงานนี้ด้วยครับผม ออกงานทอยดินนะครับงานใกล้ๆครับผม สุดท้ายแล้วครับผมสุดท้ายเดี๋ยวก็คงจะได้ เดี๋ยวย้ายไปอีกที่หนึ่งนะครับผมสำหรับ ทีมงานหจก.สมิทยางยนต์นะครับผม เอา เดี๋ยวให้ดำ มาเทดินก่อนนะครับ XCMG ใหม่แกะกล่องครับผม พอเดี๋ยวให้ดำมาก่อน เอา ไป <laughs> โอ้โห ทีมงานเรามีรถดำอยู่2 คันครับ อีกคันหนึ่งเป็นน่าจะเป็นฮิโน่สมอครับผมสมอ ออกมาไล่ๆกันนะครับผม คันละ600,000คันละ600,000 สองคันนี้ครับ เด็กก้ากับ ฮิโน่ XCMG 135B ครับ ใช้เครื่องยนต์ Isuzu น่าจะประมาณ97แรงได้นะครับตอนนี้ เครื่องยนต์ ปั๊ม หัวฉีด Direct Injection นะครับ น้ำหนักโดยรวมแล้วก็ประมาณ13 ตันกว่าๆครับ ตามรหัสรถเลยครับผม 135B แล้วก็บุงกีก็ 0.5 คิวครับ ใบแท็กให้มา70 เซน ใหญ่เหมือนกันนะใบแท็กรุ่นนี้เนี่ย แล้วก็มีแถมลาย อุปกรณ์พ่วงเสริมนะครับผม แถมมาด้วยนะครับกับเจ้ารถขุดคันนี้นะครับผม หัวเก๋งกว้างขวางครับผมสามารถนั่งได้2 คนนะครับโดยสารได้2 คนเลย ดีไซน์ ได้สวยงามครับโฉบเฉี่ยวอยู่พอสมควรนะครับผม ไม่คันนี้เครื่องยังโอเคอยู่ครับ เครื่องยังแน่นอยู่ครับผม เพียงแต่ว่าเฟืองเร็วไปหน่อยนะครับผมตัวนี้แต่ก็ล่องครับงานล่องสบายเลยครับผมเอาคลิปนี้ขอบคุณ FC พี่น้องทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กันที่ช่องYouTube เสี่ยนุ้ยบุรีรัมย์ครับและเพจเสี่ยนุ้ยบุรีรัมย์ครับผมทีมงานเราก็ ลงงานแล้วครับช่วงนี้ก็ จัดไปนะครับผมเอาคลิปนี้ก็ ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับผมคลิปแรกครับกับทีมงานเรานะครับ XCMG 135B ครับผมก็รุ่นกลางครับผม เหมาะมากครับงานลอกงานอะไรนะครับคลิปนี้บ๊ายบายครับผมขอบคุณมากครับ อ้าวสวัสดีพี่น้องชาวช่องเสี่ยนุ้ยบุรีรัมย์ครับ ได้เวลาของทีมงานเราแล้วครับผม กับเจ้ารถดำเสี่ยนุ้ยแล้วก็รถขุด XCMG ครับผม เอารับงานรับจ็อบครับ ผมที่ให้ลูกค้าครับผม น่าจะประมาณ100 กว่าเที่ยวนะครับผม อ้าวคนขับคนใหม่ครับผม คนเก่าช่างแม่ง ทำงานมาไม่แดกนี่ ไม่งอแล้วครับผมหาคนใหม่มาครับ แม่ทำงานไปทำงานมาเล่นยาบ้าเฉยเลย คนขับแมคโคร เอา ได้คนใหม่แล้วก็จวดเลยครับผมทีมงานเรา จัดไปจัดไป โอเคครับผม อะไรนะ ยางแบนเหรอ ฝั่งไหน
รู้ไหมข้างใน
<laughs> เดี๋ยวค่อยเช็คดู กี่โมงแล้วเนี่ย
นะครับ
กี่โมงแล้ว
5 โมงเกือบครึ่งครับ
ฮะ ฮะ
5 โมงเกือบครึ่ง
คือ5 โมงกว่าเหรออ๋อ เอา เหมือนยางแบนยางฝั่งข้างในน่าจะแบนนะครับ โอ้ยางแบนเลย ยางฝั่งไหนแบนเนาะนี่ อ่ะลุยกันต่อครับลุยงานต่อ เหมือนยางจะแบนจ้ะครับผม โอ้ ขึ้นสบายมากครับผม แต่งปั๊มช่างโมด รถดำแรงเลยพี่น้อง แรงแบบ ขึ้นบ่อขึ้นอะไรเนี่ยสบายนะครับผม เดก้า วิ่งกันสองคันครับผม คันของเจแคทคันหนึ่งและของผมคันหนึ่งนะครับ เอา โอเคครับผม จวดๆ กันหน่อยครับ ทำเวลา คลิปนี้ก็บ๊ายบายครับผม ติดตามคลิปหน้าครับ